สวัสดีค่ะคุณแม่บ้าน
สวัสดีค่ะดิฉันสุมาลีตะเหมยชื่อเล่นว่ามาลีค่ะ
ค่ะเป็น ค่ะรหัสคุณแม่บ้านอะไรคะ
3769ค่ะ
3769นะคะ
ค่ะ
นี่ชื่อปุ้มนะคะเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบีนีทนะคะซึ่งผู้ก่อตั้งบีนีทก็มีหลายท่านนะคะวันนี้ก็ยินดีที่คุณแม่บ้านมาให้ปุ้มสัมภาษณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อยากสอบถามอะค่ะว่าคุณแม่บ้านรู้จักกับทางบีนีทได้ยังไงอะคะ
search ดูในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
อ๋อ search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่บ้านหางาน
หางานพอดีว่างงานอยู่ค่ะก็เลย
อ๋อ
หางานทำเนี่ยค่ะก็มาเจอก็เลย
ค่ะ
สมัครเข้ามาค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่คุณแม่บ้านจะมาสมัครบีนีทนะคะคุณแม่บ้านทำงานอะไรมาก่อนคะ
ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำอยู่ในเชียงใหม่หรือเปล่าคะหรือว่า
ค่ะอยู่ในเชียงใหม่ค่ะ
แล้วทำไมทำงานโรงแรมแล้วทำไมถึงออกมาเจอบีนีทได้คะ
ตอนนั้นเจอโควิดค่ะ
อ๋อเจอโควิด
โควิดแล้วก็
ค่ะ
โรงแรมเขา จ่ายค่าชดเชยแล้วเขาก็ให้พักงานค่ะแล้ว
อืม
ก็เลยว่างงานก็เลยมาเจอวีนิทค่ะ
อ๋อมาเจอบีนีท